สวัสดีค่ะ เจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะ ในช่อง Keetar Studio นะคะ ค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้าก็จะมาสรุปข่าวนะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ว่ากระทรวงการคลังเขาสรุปมามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า ข้อดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะสรุปข่าวมาตรการเยียวยานะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โฆษกกระทรวงการคลังได้ระบุนะคะ ความคืบหน้าของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะ ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ได้แบ่งออกเป็น ห้า ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาแล้วณตอนนี้นะคะ ก็คือ สิบสี่ ล้านคนนะคะ คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยานะคะ ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้นะคะ ข้อที่สอง ในวันนี้นะคะ ก็คือวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินทางช่องทางพร้อมเพย์นะคะ ซึ่งผูกกับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อที่สาม ก็คือการปิดยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ เมื่อวันที่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ในเวลาเที่ยงคืน คือสรุปมียอดผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ทั้งหมด หกจุดห้า ล้านคนนะคะ ก็เป็นยอดที่เยอะอยู่ทีเดียวนะคะ ข้อที่สี่ กลุ่มผู้ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ มีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ อยู่ หกจุดหนึ่ง ล้านคน ส่วนอีก สี่แสน คนนะคะ คือยังไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม ข้อที่ห้า กระทรวงการคลังนะคะ คาดว่าภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้าง อย่างเช่นกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตามข้อที่สี่ และก็กลุ่มที่ผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงไปตรวจพื้นที่แล้วนะคะ แต่ไม่พบตัวเนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอยื่นทบทวนสิทธิ์ กรณีนี้จะส่ง ต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะที่รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไปนะคะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง ก็จะเร่งดำเนินการนะคะ ให้เร็วที่สุด ค่ะใน ห้า ข้อที่ต้าพูดมานะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้แจ้งออกมานะคะ ว่าทางกระทรวงการคลังนะคะ มีการดำเนินการยังไงบ้างนะคะ เราก็ ลุ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีใครได้รับเงินบ้างแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าท่านได้รับเงินแล้วนะคะอยู่สถานะอะไรนะคะเป็นธนาคารอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกต่อกันได้นะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะซึ่งตาก็ได้เอาสรุปนะคะยอดนะคะแล้วก็สรุปผลการดำเนินงานของทางกระทรวงการคลังนะคะว่าเขาดำเนินการมาอย่างไรนะคะสำหรับใครที่ได้รับเงินแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รับยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่กำลังรอรับเงินอยู่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ